กราบสวัสดีท่านโพธิสัตว์ผู้ติดตามช่องโชโฮธรรมราชบุตรธรรมตำนานทุกท่านครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งสอบถามผมมานะครับว่า อนัตตากับสุญญตาต่างกันยังไง ในเมื่อทั้งอนัตตาและสุญญตาต่างก็เป็นคำสอนทางพระพุทธศาสนาเหมือนกัน และเป็นคำสอนที่กล่าวถึงการปฏิเสธตัวตนหรืออัตตา และอธิบายถึงเรื่องที่ศาสนาพุทธสอนเรื่องความว่างเปล่าจากตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวรเหมือนกัน ที่จริงแล้วทั้งอนัตตาและสุญญตาเนี่ยมีความหมายไม่ต่างกันหรอกครับ เพราะทั้งสองคำก็เป็นการปฏิเสธอัตตาตัวตนหรือสิ่งเที่ยงแท้ ซึ่งทางพุทธศาสนาถือว่าไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ถาวร อันนี้ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าสาเหตุที่มีผู้สงสัยว่าอนัตตากับสุญญตาเนี่ยแตกต่างกันยังไงกันแน่ เพราะว่าในศาสนาพุทธซึ่งมีหลากหลายนิกายทั้งเถรวาทมหายานวัชรยาน มักจะมีผู้เข้าใจกันว่าในทางศาสนาพุทธเถรวาทเรามักจะพบการกล่าวถึงอนัตตาและการสอนพระธรรมของพระพุทธเจ้าในคัมภีร์พระไตรปิฎกเถรวาทเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของหลักอนัตตามากกว่าจะพบคำว่าสุญญตา ส่วนในทางมหายานเนี่ยเรามักจะพบคำว่าสุญญตามากกว่าคำว่าอนัตตากลายเป็นตรงกันข้ามกันใช่ไหมครับ โดยเฉพาะพระสูตรมหายานอย่างเช่นปรัชญาปารมิตาสูตรก็มักจะกล่าวถึงความเป็นสุญญตาเป็นหลัก เช่นที่แสดงว่ารูปคือความว่างเปล่า ขันธ์ห้าคือความว่างเปล่า สรรพสิ่งล้วนแต่ว่างเปล่า และสรรพสิ่งล้วนแต่เป็นสุญญตา หากพิจารณาดูแล้วนะครับคำว่าสุญญตากับอนัตตาเนี่ยเปรียบเหมือนกับคำที่มีความหมายเดียวกัน แต่ใช้อธิบายคำสอนของพระพุทธเจ้าในสถานการณ์หรือเนื้อหาที่แตกต่างกัน คล้ายๆกับเราอธิบายว่านิพพานเนี่ยเป็นสุข เช่นที่พูดกันว่านิพพานังปรมังสุขขัง ในขณะที่ก็มีอีกคำสอนหนึ่งที่บอกว่านิพพานังปรมังสุญญัง คือนิพพานเนี่ยเป็นความว่างเปล่าอย่างยิ่ง หรือนิพพานนั้นปราศจากตัวตน ในอรรถกถาของคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคของเถรวาทนะครับ ยังกล่าวไว้ด้วยว่าพระนิพพานเป็นทั้งสุญญตาและเป็นทั้งอนัตตา ในคำบาลีที่ว่า นิพพานัสสะจะสุญญตาอนัตตตา ดังนั้นคำว่าสุญญตาและอนัตตา จึงน่าจะใช้ควบคู่กันไปได้ หรือใช้แทนกันได้นั่นเอง แต่ข้อสงสัยก็คือถ้าจะหาความแตกต่างของสุญญตากับอนัตตา จะมีคำอธิบายที่จะบอกได้ไหมว่า ความแตกต่างของทั้งสองคำนี้คืออะไรบ้าง ความจริงแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราดูคำอธิบายในศาสนาพุทธเถรวาท พระพุทธเจ้าทรงแสดงคำว่าอนัตตาเป็นหลักเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงอยู่ท่ามกลางความเชื่อของเจ้าลัทธิในศาสนาต่างๆในยุคนั้น ที่มีความเชื่อทั้งความเที่ยงแท้ หรือพวกเชื่อว่ามีอัตตาตัวตน ซึ่งเรียกว่าสัสสตทิฏฐิ และพวกที่เชื่อว่าขาดศูนย์ หรือตัวตนขาดศูนย์ ซึ่งเรียกว่าอุเฉททิฏฐิ ความเชื่อแบบสัสสตทิฏฐิ คือความเชื่อว่าตัวตนเที่ยงแท้ถาวร แต่อุเฉททิฏฐิเนี่ยก็เชื่อคล้ายๆกัน บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอาจารย์โชโฮครับ มันจะคล้ายกันได้ยังไงในเมื่ออุเฉททิฏฐิเนี่ยเป็นพวกที่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างว่างเปล่า ที่จริงแล้ว คำว่าอุเฉททิฏฐิเนี่ยไม่ได้แปลว่าว่างเปล่าอย่างเดียวนะครับ แต่มันหมายถึงการว่างเปล่าจากสิ่งที่มีอยู่ หรือสิ่งที่มีอยู่นั้นสูญสลายไป นั่นหมายความว่าถ้าสัสสตทิฏฐิคือความเชื่อว่าตัวตนเที่ยงแท้ถาวร อุเฉททิฏฐิก็เชื่อว่าตัวตนนั่นแหละมี แต่ตัวตนนั้นขาดศูนย์หรือสลายไปได้นั่นเอง แต่คำสอนของพระพุทธศาสนาไม่ได้บอกว่าตัวตนมีอยู่จริง หรือว่าตัวตนนั้นขาดศูนย์ แต่สอนว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวตนอยู่ตั้งแต่แรก ดังนั้นคำสอนของพระพุทธศาสนาจึงปฏิเสธทั้งสองอย่าง คือปฏิเสธทั้งอัตตา และปฏิเสธทั้งนัตถิตา ยกตัวอย่างเช่นการบอกว่าแก้วน้ำมีอยู่จริง อันนี้เป็นสัสสตทิฏฐิ ในขณะที่การบอกว่าแก้วน้ำนั้นแตกสลายไป อันนี้เป็นอุเฉททิฏฐิ ทำไมเป็นอย่างนั้นเหรอครับ ก็เพราะว่าถ้าเราบอกว่าแก้วน้ำมีอยู่ แสดงว่ามีสิ่งที่เรียกว่าแก้วน้ำอยู่ ก็คือการบอกว่ามีตัวตนบางอย่างอยู่จริง หรือมีตัวตนอยู่จริงนั่นเอง แต่ถ้าบอกว่าแก้วน้ำแตกสลายไปแล้ว ก็เท่ากับบอกว่าสิ่งที่เรียกว่าแก้วน้ำเนี่ยมันสามารถแตกสลายไปได้ นั่นคือสิ่งที่เป็นอัตตาสามารถสูญสลายไปได้ สิ่งนี้เป็นความเชื่อที่ตรงกับอุเฉททิฏฐิ ซึ่งสิ่งนี้ไม่เหมือนกับในพุทธศาสนาเลย คำว่าอนัตตาในศาสนาพุทธคือการบอกว่า ไม่มีแก้วน้ำอยู่ตั้งแต่แรก เพราะเราเรียกแก้วน้ำด้วยการบัญญัติศัพท์เรียกเท่านั้น การบอกว่าแก้วน้ำมีอยู่ หรือการบอกว่าแก้วน้ำแตกไปแล้ว จึงเป็นความเข้าใจที่ผิด คล้ายๆกับว่าตอนเด็กๆเนี่ย เราทุกคนเคยเรียนหนังสือกันใช่ไหมครับ เวลาเราเรียนหนังสือเนี่ย แล้วหาสมุดไม่เจอในบางวัน เราจะบอกครูว่าสมุดหายไป การบอกว่าสมุดหายไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีสมุดอยู่ตั้งแต่แรกแต่มันบอกว่ามีสมุดอยู่แต่สมุดเนี่ยหายไป สิ่งนี้เราเทียบได้กับอุจเฉททิฏฐิ เพราะความเชื่อเรื่องอุจเฉททิฏฐิคือการบอกว่ามีอยู่แต่มันหายไปนั่นเอง ในขณะที่อนัตตาคือการบอกว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสมุดอยู่ตั้งแต่แรก แต่มันมีเหตุปัจจัยซึ่งกันและกันจึงถูกเรียกว่าสมุดขึ้นมา เหมือนกับที่พระภิกษุณีรูปหนึ่งได้กล่าวกับมารตนหนึ่งในคัมภีร์ภิกขุณีสังยุตว่าขันธ์ห้าไม่มีอยู่จริงเปรียบเหมือนสิ่งที่เราเรียกว่ารถ ที่จริงก็ไม่มีรถอยู่จริงแต่มันคือการประกอบกันของล้อรถดุมรถเพลารถเกวียนและส่วนต่างๆจึงเกิดเป็นรถขึ้นมา ในพระสูตรหนึ่งนะครับชื่อกัจจานโคตสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสกับพระกัจจานะว่าการบอกว่าทุกสิ่งมีอยู่จริงเป็นการสุดโต่งแบบหนึ่ง การบอกว่าสิ่งทั้งปวงไม่มีก็เป็นการสุดโต่งอีกแบบหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงแสดงทางสายกลางไม่เอาสิ่งสุดโต่งสองอย่างนี้และแสดงว่าอวิชชาเป็นปัจจัยแก่สังขารเป็นต้น การสอนธรรมในพระสูตรนี้สื่อถึงการที่พระพุทธเจ้าไม่สอนทั้งการเชื่อว่าสิ่งใดเที่ยงแท้หรือสอนว่าสิ่งใดขาดสูญแต่สอนเรื่องปฏิจจสมุปบาทและเหตุปัจจัยเท่านั้น ทีนี้สรุปว่าพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องอนัตตาก็เพื่อปฏิเสธทั้งสัสสตทิฏฐิและอุจเฉททิฏฐิ และพระพุทธเจ้าเวลาตรัสแสดงธรรมในคัมภีร์เถรวาทเนี่ยทรงแสดงเรื่องสุญญตาบ้างหรือเปล่า ที่จริงแล้วคำว่าสุญญตาเนี่ยมีในพระสูตรเถรวาทนะครับเช่นมหาสุญญตสูตรจูลสุญญตสูตร ในจูลสุญญตสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าพุทธสาวกพ้นจากฌานสมาบัติและอรูปฌานแล้วพ้นจากเจโตสมาธิอันไม่มีนิมิตเข้าถึงสุญญตสมาบัติซึ่งหมายถึงพละสมาบัติหรือก็คือสมาบัติของพระอริยสงฆ์ระดับต่างๆดังนั้นในทางพุทธศาสนาเถรวาทคำว่าสุญญตาในพระสูตรเนี่ยมักจะกล่าวถึงการเข้าสมาบัติของพระอริยสงฆ์โดยการเข้าถึงความว่างเปล่านั่นเอง และในคัมภีร์อื่นๆยังกล่าวถึงสุญญตาสมาธิและสุญญตาวิโมกข์ซึ่งหมายถึงสมาธิและการหลุดพ้นที่พิจารณาเห็นถึงความเป็นอนัตตา จากคำอธิบายในคัมภีร์เถรวาทเนี่ยเราจะเห็นว่าสุญญตากับอนัตตามีความหมายแทบจะไม่ต่างกัน แม้ว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสถึงอนัตตามากกว่า และสุญญตาจะแสดงถึงเรื่องการเข้าสมาธิโดยเห็นความว่างเปล่า แต่สาเหตุที่อาจจะมีคนคิดว่าทั้งสองอย่างนี้แตกต่างกันหรือเปล่า เพราะว่าบางท่านเนี่ยเมื่อศึกษาศาสนาพุทธแล้วนะครับ ก็จะได้ยินว่าทางมหายานเน้นสอนเรื่องสุญญตา และศาสนาพุทธมหายานสำนักแรกก็คือสำนักของท่านนาคารชุนที่สอนเรื่องสุญญตานั่นเอง จึงทำให้เราคิดว่าทางมหายานจะกล่าวถึงสุญญตามากกว่า แสดงว่าสุญญตาน่าจะต่างกับอนัตตาใช่ไหม ผมได้บอกไปในตอนต้นแล้วนะครับว่าสุญญตาแล้วก็อนัตตาเนี่ยแม้จะมีความหมายเหมือนกัน แต่ถูกใช้ในการอธิบายบางสิ่งบางอย่างแตกต่างกัน สิ่งที่จะเห็นได้ชัดก็คือในทางมหายานจะใช้คำว่าสุญญตาเพื่อปฏิเสธความยึดถือในสิ่งต่างๆว่ามีอยู่โดยตัวมันเอง และปฏิเสธความยึดถือในสภาวะธรรมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าเรากล่าวว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตาปราศจากตัวตน ไม่มีตัวเราหรือสัตว์บุคคลอยู่จริง เป็นเพียงธาตุสี่ที่มาประกอบกันเท่านั้น การเข้าใจแบบนี้เรียกว่าว่างเปล่าจากสัตว์บุคคล หรือปุคละสุญญตา แต่เรายังคงมีความเข้าใจว่าสภาวะธรรมคือธาตุทั้งสี่ที่มาประกอบกันเป็นตัวเรานั้น มีอยู่โดยธรรมชาติของมันเอง ก็คือเรายังเข้าใจว่าปรากฏการณ์หรือสภาวะธรรมต่างๆนั้นมีอยู่จริง ในทางอภิธรรมนะครับถือว่าธาตุทั้งสี่คือดิน น้ำ ลม ไฟ ไม่อาจจะมองเห็นได้ ไม่มีตัวตน แต่รับรู้ได้ เช่น รับรู้ความร้อน รับรู้ความเย็น รับรู้ความแข็ง รับรู้ความเคลื่อนไหว ส่วนนี้เรียกว่าธาตุทั้งสี่นั้นเป็นอนัตตา เพราะไม่มีตัวตนอยู่ในนั้น แต่ก็มีอยู่จริง ในส่วนนี้นะครับยังคงเป็นความยึดถือในสภาวะธรรมต่างๆ ในทางมหายานเช่นนิกายมาธยมิกะจึงอธิบายว่า แม้แต่ธาตุทั้งสี่ก็ไม่มีตัวมันเองอยู่จริง หรือมันไม่สามารถมีอยู่ได้โดยปราศจากเหตุและปัจจัย ความเป็นจริงที่สภาวะธรรมทั้งหลายก็ปราศจากตัวตนเที่ยงแท้นี้ เรียกกันว่าธรรมสุญญตา หรือความว่างเปล่าจากสภาวะธรรม และเป็นจุดมุ่งหมายของการสอนเรื่องสุญญตาในทางมหายาน หากจะเข้าใจว่าอนัตตากับสุญญตาเนี่ยแตกต่างกันยังไง อาจจะตอบได้ง่ายที่สุดว่า อนัตตาเป็นตัวคำสอนให้เราพ้นจากการยึดติดในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวของเรา คือแยกขาดระหว่างขันธ์ห้ากับความยึดถือของเราออกจากกัน แต่เพราะอุปาทานทำให้เราเข้าใจว่าขันธ์ห้าเป็นของเรา แต่สุญญตาเนี่ยเป็นคำสอนที่บอกเราว่าแม้แต่ขันธ์ห้าเองก็ไม่มีตัวตนของมันอยู่จริงตลอดจนถึงธาตุทั้งสี่และอายตนะต่างๆก็เป็นความว่างเปล่าทั้งสิ้น ในคัมภีร์มูลมัธยมิกาการิกาของท่านนาคารชุนนะครับได้กล่าวถึงความเข้าใจของบุคคลต่างๆในเรื่องราวและมุมมองของสิ่งต่างๆเช่นเรื่องไฟกับเชื้อไฟ เรื่องการเคลื่อนไหวกับผู้เคลื่อนไหว ท่านนาคารชุนตั้งคำถามว่าเราเชื่อว่าไฟและเชื้อไฟมีอยู่จริง หรือเข้าใจว่าไฟเนี่ยเกิดจากเชื้อไฟใช่หรือเปล่า ท่านนาคารชุนถามต่อไปว่าหากเชื้อไฟให้กำเนิดไฟขึ้นมาจริงๆแล้วเชื้อไฟนั้นจะเผาไหม้อะไรจึงเกิดไฟขึ้นมาได้ ถ้าเชื้อไฟเผาไหม้กับไฟ จึงเกิดไฟขึ้นมา ก็แสดงว่ามีไฟอยู่ตั้งแต่แรกโดยไม่ต้องอาศัยเชื้อไฟ แต่ถ้าหากว่าไฟมีอยู่ก่อน จะต้องอาศัยเชื้อไฟให้เกิดกองไฟเพื่ออะไร ทำไมไม่มีกองไฟอยู่ตั้งแต่แรกก่อนจะมีเชื้อไฟ การที่ไม่มีไฟ โดยอาศัยเชื้อไฟไม่ได้แต่จะมีเชื้อไฟก็ไม่ได้หากไม่มีไฟหรือไม่มีการเผาไหม้เพื่อที่เชื้อไฟจะเกิดการเผาไหม้ได้ตั้งแต่แรก นั่นแสดงว่า ทั้งไฟและเชื้อไฟต่างก็ไม่ใช่ตัวมันเองหรือเป็นตัวตนของมันเองตั้งแต่แรกเช่นเดียวกัน เมื่อไม่มีตัวมันเองตั้งแต่แรกไม่มีทั้งไฟและไม่มีทั้งเชื้อไฟที่อาศัยอยู่โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งอื่น จึงเป็นสุญญตา เพราะว่างเปล่าจากสภาวะตัวตนของมันเอง นอกจากการเปรียบเทียบสิ่งต่างๆในชีวิตที่เรามองเห็นและเกี่ยวข้องกับเราแล้วคัมภีร์มูลมัธยมิกาการิกายังอธิบายถึงความเข้าใจผิดในธรรมะข้อต่างๆเพื่อจุดประสงค์ให้เราเลิกถกเถียงกันว่า อะไรกันแน่ที่เป็นธรรมะของจริงอะไรกันแน่ที่เป็นธรรมะของปลอม แต่ให้เราได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมมากขึ้นจนกระทั่งเราเห็นด้วยญาณและปัญญาว่าทุกสิ่งนั้นว่างเปล่าหมายถึงอะไรกันแน่ ถ้ามีผู้ถามว่าแล้วคำสอนเรื่องอนัตตากับสุญญตาเนี่ยมีประโยชน์ยังไงกับตัวเรา ผมขออธิบายแบบง่ายๆนะครับว่าการเข้าใจเรื่องอนัตตา ทำให้เราเข้าใจจุดมุ่งหมายคำสอนของพระพุทธเจ้ามากขึ้น พระพุทธเจ้านั้นทรงปฏิเสธความยึดมั่นถือมั่นของสรรพสัตว์ในสิ่งต่างๆจนต้องเกิดความทุกข์ เมื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเห็นว่า ทุกสิ่งนั้นไม่เที่ยงและเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่น อย่างเช่นที่พระพุทธเจ้าสอนกับปัญจวัคคีย์ในอนัตตลักขณสูตรว่า เมื่อเราเห็นว่าขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นของเรา ในขณะที่ความเข้าใจเรื่องสุญญตา นอกจากเราจะเข้าใจความหมายของอนัตตาแล้ว เรายังพ้นจากความยึดติดจากทัศนะที่ผิดว่า อะไรกันแน่เป็นของจริงหรือของปลอม และเลิกถกเถียงกันในเรื่องต่างๆ เพราะเมื่อทุกสิ่งเป็นความว่างเปล่าอยู่แล้ว ก็ไม่มีอะไรที่เราควรจะยึดถือไว้ได้เลย และเร่งปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าใจถ่องแท้ โดยไม่ต้องอาศัยการยึดติดในเรื่องอะไรทั้งสิ้น แม้แต่การยึดติดในตัวตน หรือยึดติดในความเชื่อและความเข้าใจของตัวเราเอง นี่คือ ความแตกต่างของอนัตตาและสุญญตา และจุดมุ่งหมายของคำสอนเรื่องอนัตตาและสุญญตาในศาสนาพุทธนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของอนัตตาและสุญญตาซึ่งมีผู้ถามมา และผมก็ได้ให้คำตอบเท่าที่จะมีสติปัญญาในการอธิบายได้ตามที่ได้เล่าไปในคลิปนี้แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของเราช่องโชโฮธรรมราชบุตรธรรมตำนาน สามารถสนับสนุนได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ หรือว่าจะปา Super Chat Super Thanks ให้กับช่องของผมก็ได้เช่นเดียวกัน และสามารถจะไปชมสปอนเซอร์ของเราทั้งเชิงชัยสูฝาง ร้านอาหารจีน ย่านพระราม 3 สุกี้หมี่ฮกเกี้ยน โอเอ๋วภูเก็ต สามารถสั่งผ่านไลน์แมนก็ได้ หรือจะทานที่หน้าร้านก็ได้ และถ้าหากว่าไปทานที่หน้าร้าน บอกว่ามาจากช่องโชโฮธรรมราชบุตรธรรมตนาน ได้ส่วนลดด้วยนะครับ และขอฝากเพจช่างกฎหมายมันส์และอิดบีลอใครที่สนใจเรื่องของกฎหมายและอยากจะได้ความรู้เรื่องของกฎหมาย สามารถจะติดต่อปรึกษาทนายเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ กฎหมายหลอกลวงกฎหมายลงทุนได้เช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้กระผมโชคุงขอลาไปก่อน ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่านโดยทั่วกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ